สวัสดีค่ะ สวัสดีแล้วก็ทักทายทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าทั่วประเทศในผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ดีบูนเป็นนวัตกรรมฟื้นฟูดูแลเรื่องข้อและกระดูกโดยตรงนะคะ วันนี้พิมพ์ดีบูนพาทุกท่านมาเที่ยวที่วัดหลวงพ่อโสธรนะคะ วันนี้เรามาทำบุญค่ะ เอาบุญมาฝากทุกท่านด้วย เรามีเกร็ดความรู้นะคะ เล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้สำหรับลูกค้าทั่วประเทศของพิมพ์ด้วยนะคะ วันนี้เรามีเกร็ดความรู้เรื่อง ทำยังไงนั้นเราจะห่างไกลโรคข้อเข่าเสื่อมและข้อกระดูกเสื่อมนะคะ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงเลยนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นอาหารประเภทรสหวานค่ะทุกคน 1 รสหวานนะคะ 2 จะเป็นอาหารประเภทรสเค็มนะคะ 2 รสเค็ม 3 นะคะ จะเป็นอาหารประเภททอดนะคะ เป็นประเภททอดประเภทมันนะคะ ทุกคน และอันดับที่ 4 นะคะ ทุกคนจะเป็นอาหารประเภทขัดขาว อย่างเช่นผงชูรส แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะทุกคนเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะทุกคนค่ะ และอีกประเภทหนึ่งนะคะเอาลำดับสุดท้ายเลย ก็จะเป็น เครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ ค่ะทุกคนคะวันนี้เราก็ให้เกร็ดความรู้นะคะ จะเป็นเรื่องวิธีการทานอาหารเนาะและ ในส่วนของพิมพ์ดีบูนนะคะ และทางทีมงานของเรานะคะ วันนี้เราพาทุกท่านมาทำบุญที่วัดหลวงพ่อโสธรขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างดีบูนของเรานะคะ ดีบูนนำทางทำให้วันนี้เราได้เดินทางมาที่วัดหลวงพ่อโสธรนะคะ เอาบุญมาฝากทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง เดี๋ยวเราไปชมภายในวัดกันเลยค่ะทุกคน